มาดูบนถนนบนความเศร้าสลดคนที่ไม่มีรถกดก็ยังไม่เลี้ยงอย่ารีบถึงที่ใต้แค่นั้นไม่สนขับคุกกี้คุกเกินไอ้คนเห็นแก่ตัว ไปไปซ้ายแต่แม่งเสือกเลี้ยวขวาอย่าทำมามองหน้าเรื่องกับว่ามันถูกวิ่งช้าไอ้ชิดซ้ายวิ่งไวไอ้ชิดขวาขับรถเหมือนคนบ้าแม่งวิ่งกลางถนน ไม่ใช่สนามที่แข่งรถไม่มีใครเก่งกูกดใครเร็วรถมึงเจ๋งนั่นโซนเด็กน้อยคอยวิ่งข้ามถนนวิ่งแล้วแต่ไม่พ้นตกเป็นเหยื่อพวกเฮีย บริพินิจกับชีวิตเด็กน้อยวิญญาณจะหลุดลอยเด็กน้อยใจพวกมันทนไม่ต้องถึงตายแต่กฎหมายเจนได้นั่นคือผู้ยิ่งใหญ่กฎหมายกฎสติน ชีวิตทนได้ชีวิต ความได้ทนได้ด้วยความตาย มึงต้องตาย ชดใช้กัน พวกมึงต้องตาย ความได้ให้มึง พวกมึงต้องตาย แล้วก็มาดูในวันในการชดใช้ที่ไอ้พวกจะได้ที่ก่อกรรมทำชั่ว แต่เพียงเด็กน้อยลองลอยอยู่ด้านรถไอ้พวกสกปรกอยู่เป็นคนเลิก พวกเด็กกูต้องมามาจากพ่อแม่จากที่เคยดูแลพ่อแม่กูแทบบ้า แต่ในสักดีนี่คือบทลงโทษ ส่วนการรับโทษโทษมึงคือความตาย โอ้ย โอ้